จุดไฟ <c oughs> ดวอนนี่ได้เห็นเปิดเห็นเป็เนสีเทวหยาบด้วยนี่เนาะล,ลายลังคาเนนะอยู่งีหาเอกตาเนาะ ไฟฟ้าเขาเดือบคเสร็จทางลงนี่หมดไฟฟ้าเข้าไปจำได้ปะมีหมดไฟไดไฟ้าว่ะเข้าไปทาง

ลุมลงนองหง่แหงแนี้น้ำมันใสตื้นเนี่ยโมเห็นโพักูดยังไงโพักูดวะไอ้้งรัรางุ่ใหญ่ยังไงกูดนาะคือใหญ่แท้แนี้จัองลอยตีแล้วเป่าก็ต้องไปท้ายทุบเอาไย แกงยิ này này ่งว่ะกินเป็นเลยป่ะกูดีแต่ว่ามีสัญญาณนะพระไว้ในขักตัวนั่นแหละ Buông nghe buông ngâu đấy đi sẵn nhà Chào bái anh đi sẵn nhà này tí vô khắc Hãy subscribe cho ạ ทางไปชจนใครตุ๊กเฟีแยวนี้ยังสีพักน้องไปชวนเถวนะวี้ขาัขัดมาทำมันเดือดโุ่นะมันโหฟฟ่ใส่

คอยืมใครมมีชวนคอยซื้อดนนั้นเมื่อกี้ครับเนี่ย

啥啊？哥。 不好定。Wow,